สอนเก็บเงินแบบเซียน ใครอยากเก็บเงินได้ต้องเข้าใจเสาหลัก สอง ข้อนี้ครับ หนึ่ง เลิกมองว่าการเก็บเงินคือการสูญเสียก่อน คนที่ไม่ได้เก็บเงินหรือเก็บเงินไม่ได้เพราะคิดว่าถ้าเก็บเงินแล้วจะมีเงินใช้น้อยลง หรือกลัวมีความสุขน้อยลงครับ แต่ผมท้าให้ไปถามคนที่เก็บเงินเก่งๆ เทียบกับคนที่เก็บเงินไม่ได้ดูครับว่าใครมีความสุขมากกว่ากัน แล้วเพื่อนๆจะค้นพบความจริงว่าคนที่เก็บเงินเก่งกว่าจะมีความสุขมากกว่าครับ เพราะว่าสะดุดเรื่องการเงินน้อยกว่าแค่นั้นเลยครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของการเงิน คือเงินมันสร้างความสุขให้เราได้ต่อให้เราไม่ได้ใช้มันก็ตาม เพราะสุดท้ายนะครับไม่ช้าหรือเร็วเราก็จะได้ใช้เงินที่เราเก็บมาอยู่ดีครับ โดยเฉพาะภาวะฉุกเฉิน เงินที่เราเก็บเอาไว้มันจะเป็นโล่ซับความเจ็บปวดให้เราเองครับ นั่นเลยทำให้คนที่เก็บเงินเก่ง มีความสุขความพึงพอใจมากกว่าคนที่เก็บเงินไม่ได้เลยครับ สอง เราต้องมีแผนครับว่าเราจะเก็บเงินเท่าไหร่ ผมแนะนำให้เก็บน้อยที่สุดเท่าที่เราจะเก็บได้ก่อนครับ เช่นเงินเดือน หมื่นห้าพัน อย่าตั้งเป้าเก็บ ห้าพัน ครับ มันตึงเกินไป และคนส่วนใหญ่เนี่ยทำไม่ได้หรอกครับ ถ้าเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะครับ เก็บได้เดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว อย่าเก็บเยอะเกินไปครับ มันไม่จำเป็นเลย เก็บให้น้อยแต่ทำให้รู้สึกว่าเราภาคภูมิใจในการเก็บว่าเอ้ยเราก็เก็บเงินได้นะ มันมีความ